ทั้งหมดนี้เตรียมตัวเดินทางไปบ้านใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด5ต้นค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างเริ่มจากต้นแรกเนี่ยจะเป็นม่วง ส้มแล้วก็ ข้าวแดงอะค่ะ จะเป็นสีจัดมาก เขาเลยมองเหมือนที่เป็นสีม่วงข้าวแดงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นด่างฉลับ เป็นไม้สวนพลอยชนกค่ะ นี่ความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยค่ะ จากสีเขาเนี่ยเข้าจัดมาก เพิ่งเปลี่ยนกระถาง แต่ว่าน้องที่อยากได้เนี่ยบอกว่าก็ถือว่าเปลี่ยนกระถางให้น้องไปด้วยเลย ทีแรกว่าจะยุบเป็นกระถางเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ ความด่างของเขาสวยมาก เป็นด่างฉลับค่ะ ต้นถัดมาก็จะเป็นไม้สวนพลอยชนกเช่นกันค่ะ ด่างฉลับค่ะ เป็นม่วงเข้มๆเนี่ยค่ะ ไซส์พ่อแม่พันธุ์เนี่ยค่ะ นี่เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ตั้งแม่พันธุ์แล้วค่ะ ถ้าได้ไปน้องก็คงต้องไปเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ขนมาจากร้านเมื่อวานนี้เองค่ะ ขนหนีฝนมาเพื่อจะมาเตรียมตัวก่อนแพ็คก็คือจะต้องให้น้ำของเขาเนี่ยแห้งก่อน ที่น้ำที่โดนจากฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ม่วงเข้มสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบแข็งๆค่ะ ขอบใบหยักๆเนี่ยค่ะ นี่กระดูกใบชัดๆนี่แหละค่ะ เป็นม่วงที่ชัดเจนมากค่ะ นี่ด้านหลังของใบค่ะ กระดูกใบชัดค่ะ กระดูกใบเป็นสีม่วงออกแดงๆค่ะ ต้นถัดมาเป็นไม้ของอาจารย์ชันณรงค์ค่ะ มีส่วนผสมของเศรษฐีเงินหนาค่ะ เป็นโชคเก้าชั้นที่มีชื่อว่าโชคสัมฤทธิ์ค่ะ เนี่ยค่ะ สีของน้องก็จะออกเป็นม่วงๆชมพูหน่อย แล้วก็เหมือนจะเป็นสีเหลืองด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มีใบใหม่ก็เลยมองว่า ตั้งมาพักไว้ที่บ้านสักพักก่อนค่ะ เพราะว่าใบใหม่น้องเพิ่งกลางเพิ่งเปิด ก็กลัวเวลาขนส่งเนี่ยจะมีความเสียหายหรือใบช้ำอะค่ะ นี่จึงขนมาไว้ที่บ้านก่อนค่ะ ก่อนที่จะทำการแพ็คค่ะ นี่ใบจะแข็งๆ ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเป็นปลายใบแหลมค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ เป็นไม้ของอาจารย์ชันณรงค์ค่ะ ที่เปิดสีมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ ต้นถัดมานี่จะเป็น ไม้ ที่มีส่วนผสมของ ทับทิมสยามอะค่ะ นี่ความเป็นทับทิมสยามของเขานี่แดงมากค่ะ เส้นกลางใบนี่จะชัดมากค่ะ นี่ใบนี้จะออกสีแดงจัดเลยค่ะ นี่ลักษณะของเขาเนี่ยค่ะ เอาไปก็คงต้องไปเปลี่ยนกระถางเหมือนกันค่ะ ก็บอกกับน้องคนที่จะเอาไปนะบ้านใหม่น้องบอกว่าเอาไปก็ต้องเปลี่ยนกระถาง เพราะว่าที่ร้านให้อยู่แบบกระถางเล็กๆแออัดอยู่ค่ะ แต่เขาเข้าแดงมากสวยมากค่ะ ด้านหลังของใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนด้านบนน่ะจะเป็นดำเข้าแดงค่ะนี่ ความแดงของทับทิมสยามอะค่ะ อย่างต้นสุดท้ายนี้จะเป็นต้นสำหรับที่ว่า ให้น้องไปช่วยเลี้ยงช่วยพัฒนาค่ะ เพราะว่า ความด่างเขาด่างจัดมาก จะเป็นชมพูข้าวแดงแดงอะค่ะ เหมือนสีลิปสติกอะค่ะ พอด่างจัดๆเนี่ยใบก็เสีย เพิ่งแยกออกด้วย เพราะว่าต้นนี้เขามีอยู่สองหน่อ ก็เลยแยกออกมา แล้วก็ใบใหม่มานี่ยังไม่เสียค่ะ อันนี้ตอบแทน ที่ น้องช่วยอุดหนุนค่ะ ให้ไปช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูค่ะ นี่ก็จะเป็น4ต้น5ต้นพร้อมต้น ที่ให้น้องไปช่วยเลี้ยงเนี่ยค่ะ จะพร้อมเดินทางประมาณ วันจันทร์ค่ะ จะทิ้งไว้ให้น้ำ ในวัสดุปลูกแห้งก่อนค่ะ ถึงจะแพ็คค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละต้นจะสวยกันคนละแบบ อย่างต้นนี้ก็ม่วงม่วงแต่ม่วงสวยมากค่ะ ม่วงจัด สวยมาก ต้นนี้เป็นไม้สวนพลอยชนก ต้นนี้เป็นไม้สวนพลอยชนก ต้นนี้เป็นไม้ จำไม่แน่ใจว่า เป็น ทับทิมสยามสายอาจารย์นพดลหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าป้ายที่เขียนติดเอาไว้นะคะ หาไม่เจอแล้วค่ะ นี่ ต้นนี้เป็นไม้ของอาจารย์ชานรงค์ค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้จะเดินทางไปนู่นฉะเชิงเทราค่ะ